เจริญสุขนะครับอายุวัณโณสุขังพลังขอจงเจริญรุ่งเรืองในธรรมทุกท่าน เมื่อกี้ที่กระผมถวายคำแนะนำ อาการ ของ จิต ที่ ตั้งอยู่ กับกาย ที่พระพุทธองค์ตรัส มีถ้ำ หรือคูหา เป็นที่ตั้งที่อาศัยก็คือจิตใจก็ตั้งอยู่ที่กาย มีความเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยนั้น ที่กระผมกราบเรียนนั้นเป็นรายละเอียดครับ จริงๆนั้นดับแล้วเกิดดับแล้วเกิดชั่วกระพริบตา ดูไม่ทันนะครับ แต่ที่ ขยายความเอามาเนี่ย หลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ยท่านปฏิบัติถึงธรรมกาย ท่านพิจารณาเห็นด้วยธรรมกายที่สุดละเอียดด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น ที่เจริญด้วย ทิพจักสุถึงสมันตจักสุถึงพุทธจักสุ ก็คือเข้าถึงธรรมกายธรรมเป็นที่ประชุมพุทธธรรมนั่นนะ เข้าไปจนสุดละเอียดแล้วพระเดชพระคุณเมื่อ ปฏิบัติถึงธรรมกายที่สุดละเอียดแล้วพิจารณาเห็นโดยในเดียวกันครับเพราะความจริงมันคือความจริง แต่ว่าเกิดจริงๆกับพริบตาเดียว แต่ว่าเนื่องด้วย ธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ ของกายในภพสามเนี่ยมันซ้อนกันเป็นชั้นๆของกายมนุษย์ของทิพย์พรหมอรูปพรหมเป็นจุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงอาศัย ตาทิพย์ ที่เจริญขึ้น จากเห็นจำคิดรู้ของมนุษย์ พอถึงเทวธรรมก็ เห็นจำคิดรู้ของทิพย์ก็กลายเป็นทิพย์ไปแล้ว ของพรหมก็เป็นสมันตจักษุ พอถึงธรรมกายสุดละเอียดเข้าไปก็เป็น ญาณรัตนะของธรรมกายนี่ ก็เหมือนแว่นขยายครับ เหมือนแว่นขยายหรือเหมือนแว่นส่องทางไกล ของเล็กก็ขยายให้เห็น ความเปลี่ยนแปลงก็ขยายให้เห็น เมื่อพระเดชพระคุณปฏิบัติได้ถึงธรรมกายที่ละเอียดละเอียดก็จะรู้จะเห็นเหมือนกัน โดยส่วนขยาย รู้เห็นเป็นรายละเอียด แต่ถ้าไม่ได้สังเกตให้ดีก็แค่เห็นว่าขุ่นมัวหรือผ่องใส กระผมจะขอยกตัวอย่าง เพื่อนร่วมงานกับผมคนหนึ่ง ชื่อนายธรรมานุภาพ เป็นคนสงขลา ทำงานนายธรรมานุภาพนี่ทำงานอยู่ที่ AUA สถานสอนภาษา AUA เดิมแกเป็นคริสต์ พ่อแม่แกคนหนึ่งก็เป็นพุทธพ่อเป็นพุทธ แล้วก็แม่เป็นคริสต์ ตัวแกก็เป็นคริสต์ญาติบางคนเป็นอิสลาม หรือมุสลิม เพราะฉะนั้นแกอยู่ในครอบครัวที่หลายศาสนา แต่เขาไม่ทะเลาะกันนะครับ ไม่โต้เถียงกันไม่อะไรต่างคนต่าง นับถือกันไป เดิมทีแกก็เป็นคริสต์ แกก็มาทำงานอยู่สถานสอนภาษา AUA กระผมได้พาคุณธรรมานุภาพเนี่ย ไปปฏิบัติ ธรรมที่วัดปากน้ำ แกมีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่ง นิสัย ชอบคำนวณหวย ถูกบ้างผิดบ้างก็ใบ้หวยเป็นประจำแต่ทีนี้แกไปปฏิบัติเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าแกอยากจะ ไปทำใจเป็นสมาธิเพื่อรู้เห็น หวยบอกออกเบอร์อะไร ข้อนั้นเป็นส่วนสำคัญข้อหนึ่งที่แกอยากไปปฏิบัติ แต่ด้วยบุญของแกน่ะ พอนำไปปฏิบัติ ไม่กี่ครั้ง แกเห็นดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายบอกแม่คุณเสริมชัย สว่างใสเหมือนกับดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นว่างั้นนะ กระผม ก็เลยแนะนำให้แกปฏิบัติได้ถึงธรรมกาย18กายสุดละเอียด แกก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยเพิ่มเติม แต่ที่นี้ไม่คำนวณหวยแล้วครับดูเลย งวดที่หนึ่งมันอะไรมันจะออก อ๋อ เบอร์นั้นเบอร์นี้ออกแกก็เที่ยว ไปตามสำนักที่เขาใบ้หวย โน่นแหละครับไปทางด้าน ชลบุรี ทางโน้นมีเจ้าพ่อเจ้าแม่เยอะ ต่างก็ใบ้หวยกันมากมาย เล่นหวยกันซะไม่มี เสร็จแล้ว แกจะไปตามสำนักต่างๆ แต่ว่าแกรู้ตัว แต่แกบอกพรรคพวกนะฮะ บอกพรรคพวกที่เป็นเพื่อนร่วมงาน ถูกหวย7 งวดติดต่อกันเลย แต่ว่าในแต่ละงวดแกก็บอกเขาเสร็จแกก็ไปเที่ยว ไปแย่เขาน่ะนิสัย ไปถามเขาครั้งนี้หวยจะออกอะไร ไอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็บอกไปตามเรื่องนะเดาเอาทางนั้นแหละ ผิดบ้างถูกบ้างมันบอกหลายๆรายเข้าหลายๆเลขเข้ามันก็ถูกกันจนได้ละสักรายนึง แล้วก็เอามาเลื่องลือกัน พอแกขึ้นไปเนี่ย พอเจ้าพ่อเจ้าแม่หรืออะไรก็แล้วแต่เจ้าสำนัก บอกเบอร์นี้แกเห็นไม่ถูกต้องเนี่ยไม่ใช่ออกเบอร์นี้ นี่แกว่าอย่างนั้นนะ เสร็จแล้วก็รีบลงเรือนหนีนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนเตะ แกก็หนี รีบแต่แกเป็นคนชอบไปแหย่คนอื่น แล้วหวยมันก็ออกตามที่แกบอกนั่นเรื่อยไป7 งวด พนักงาน AUA ยุคนั้นรวยกันตรึมเลยแหละ แต่ว่าแกนั่งทำงานนั่งไปนั่งไป เอ๊ะทำไมใครมายืนอยู่ข้างหลังเรานี่วะ ตัวสูงใหญ่ดำเยอะ ซ่อมซ่อ ดูไม่ได้แล้วรุงรังแล้วผมเผ้า ใครวะ ตอนนั้นธรรมกายของแกดับแล้ว เหลือแต่ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์น่ะเพียง ริบหรี่ แกบอกแกเห็นแค่ริบหรี่ แต่ที่ประจักษ์สุยังทำหน้าที่ให้แกเห็นได้อยู่ แกก็เหลือบตาไปมองดู ตามที่แกเวลาแกปฏิบัติแกก็รู้นี่ จำไว้นะครับ ใจที่เป็นสมาธิเนี่ยตามันเหลือบกลับเองโดยธรรมชาติ คน มนุษย์เราเนี่ยเวลาจะไปเกิดคือจะตายอะนะ หรือจะดับคือตาย จะหลับหรือจะตื่นหรือมาเกิด ไอ้มาเกิดนี่ตัวเองไม่เห็นนะ มาตั้งปฏิสนธิวิญญาณแต่พ่อแม่ กำลังประกอบธาตุธรรมเนี่ย ท่านกล่าวว่าเวลามนุษย์หรือสัตว์จะไปเกิดมาเกิดจะดับจะหลับจะตื่นดวงตาหมุนกลับไปข้างหลัง เป็นธรรมดา นะฮะจิตมันตกศูนย์ มันเปลี่ยนวาระจิตอยู่เรื่อยๆทีนี้ แกก็กลับมานั่งทำงานอยู่เอ๊ะอะไรมันยืนอยู่ข้างหลังข้าเนี่ย แกก็เหลือบไปเอ้า หน้าเราเองนะ หน้าตัวคุณธรรมานุภาพ แต่มัน หน้าเปรตอะพูดอย่างง่ายๆเปรต กายในกายเป็นเปรต เพราะ โลภ นี่แหละใบ้หวย บรรดาที่ใบ้หวยทั้งนั้นแหละครับ ไม่เหลือแล้วครับ ตายไปอย่างเบาๆก็เป็นเปรต ถ้าโกหกพกลมเพิ่มขึ้น ผิดศีลหลายข้อและหนักๆก็ตายไปก็สัตว์นรก ไม่รอดนะครับพระก็พระเถอะ ผ้าเหลืองตายไปแล้วเดี๋ยวหมด ตัวล่อนจ้อนนะ เปรตนี่ไม่ได้นุ่งผ้านะครับ แล้วแต่แบบไหนถ้าไอ้เปรตที่มันเต็มไปด้วยความโลภหรือตัณหาราคะ ตัวบางทีก็เน่าเฟะเหม็น กินอะไรก็ไม่ได้ ด้วยอำนาจของบาปอกุศล หาอะไรกินไม่ได้กระดูดน้ำเหลืองเพื่อนกัน เห็นกันกระดูดน้ำเหลืองแบ่งกันกินถ้าอยู่ตัวคนเดียวตัวเดียวก็เดี๋ยวก็หิวมากกระดูดตัวเอง นี่แหละครับเปรต ที่เราเคยรู้เปรตพระเจ้าพิมพิสารน่ะ ทั้งนั้นนะครับ กายในกายมันเปลี่ยน ไปตามสายปฏิจจสุบาทธรรม อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารนะปรุงแต่งยังไง กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารที่กระผมเล่าให้ฟังเนี่ย สังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะ เวทนาตัณหาอุปาทานและกรรม เป็นเหตุปัจจัยเกิดภพชาติทันทีตามสายปฏิจจสุบาทธรรมแต่เผอิญดวงธรรมของแกยังไม่ดับหมดยังมีบุญอยู่ แกมองไปเห็นตัวแกแกตกใจนะครับโอ้โหตกใจโทรศัพท์มาถึงกระผม คุณเสริมชายแย่แล้วทำไม ตัวผมเป็นเปรตเนี่ยมีเปรตเดินตามหลังเนี่ย <laughs> เราก็ขำแล้วนึกขำ ใบหวยหรือเปล่าล่ะ ครับใบหวยครับ มันก็ถูกติดต่อกันมาเจ็ดงวดแล้วนะครับประมาณนี้งั้น ทานข้าวเที่ยงเสร็จรีบมาใช่ กำลังเที่ยงนะมา กระผมก็ให้กราบขอเข้ามา คุณครู อาจารย์ ที่สอน หลวงพ่อนั่นแหละหลวงพ่อวัดปากน้ำนั่นแหละ แต่หลวงพ่อไม่ได้สอนนะครูทีหลังสอนแต่ก็ให้กราบถึงหลวงพ่อวัดปากน้ำ แล้วก็กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอเข้ามาซะ และแกก็ขอเข้ามากับผมด้วย เรียบร้อยแล้วผมก็เลย ให้แกรับศีลใหม่ พอแกรับศีลก็ใจแกก็เป็นปกติ เริ่มปกติก็เลย ให้ เจริญภาวนาต่อไปถึง18กายใหม่ แกก็เลยกลับ ได้ธรรมกายตามเดิม พอตั้งแต่นั้นมาครับ บอกผมไม่เป็นแล้วคริสต์ และแกก็ว่าอะไรต่างๆนานาอันนี้ไม่ต้องเอามาพูดนะมันไปการไปนั่นคนอื่นเขา ผมเป็นพุทธนี่แหละนี่มันแน่นอนเลย ไม่ต้องถามอะไรผมมีปัญหาผมถามพระพุทธเจ้า ในนิพพาน เพราะแกดับหยาบไปหาละเอียดแกเคยทำได้ละเอียดถึงขนาดนั้น นี่ผู้ที่ปฏิบัติถึงธรรมกายที่ยังตัดสัญญชน์ไม่ได้ เพราะไม่ได้เจริญ ทั้งสมถวิปัสสนา เจริญตั้งแต่อนุปัสสนาให้เป็น วิปัสสนา เจริญวิปัสสนาปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรม แล้วก็ เจริญวิปัสสนาด้วยวิชา ช่วยให้เห็นแจ้งรู้แจ้งพระอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง ด้วยญาณสามคือสัจจญาณกิจญาณกตญาณ ให้ มรรคจิตมรรคปัญญาเกิดและเจริญขึ้นรวมเป็นเอกสมังคี แล้ว ธรรมกายมรรค ที่ อริยมรรคมีองค์แปดรวมเป็นเอกสมังคี มีพลังที่จะกำจัดสัญญชน์ได้ในระดับใดก็เกิดขึ้น ประหารสัญญชน์ดับทันทีเหมือนแสงสว่างมันเกิดขึ้นความมืดหายวับ ฉันใดฉันนั้นแหละ แล้วก็ตกศูนย์ ธรรมกายผล ในระดับนั้นก็เข้าพละสมาบัติพิจารณาปัจเจเวก นี่แหละครับ ที่กระผมกราบเรียนในเบื้องต้นว่า ถ้าปฏิบัติตามนี้ให้เจริญปัญญาจากการที่ได้ทั้งเห็นทั้งรู้ พวกคนเรามนุษย์เราเนี่ยมันดื้อนะครับ ถ้าจะเปรียบเขาว่าไม่เห็นโลงไม่หลั่งน้ำตาฉันใดฉันนั้นเลย รู้ว่าไอ้นี่บาปบุญคุณโทษไม่ใช่ไม่รู้พระก็รู้ แต่พระที่ไม่สำรวมก็มี ใช่ไหมครับ ไปไหนล่ะครับถ้าไม่สำรวม นี่เอาพระนี่แหละก่อนไม่ต้องเอาโยมโยมไม่ต้องพูดหรอก เพราะโยมเนี่ยแกอยู่กับ กิเลสตัณหาอุปาทานประจำวัน ซึ่ง การดำเนินชีวิต ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะสำรวมระวัง ด้วยการศึกษาสัมมาปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นไปอย่างนี้แล้ว ขนาดถึงธรรมกายแล้วมันยังเป็นเปรตยังเป็นอยู่เลย นั่นแหละแล้วจะสัมมหาอะไรคนไม่ปฏิบัติเลยจะไปแค่ไหน ซึ่งกระผมเคยกราบเรียนพระเดชพระคุณนะครับ พระหลงติดใจจีวรตายไปเป็นเลนสัตว์เดรัจฉานทันที โมหะไงครับ หลงแล้วก็อุปทาน แล้วก็กรรมเกิดภพชาติชั่วขณะจิตเดียว ตายไป เป็นเลน ยังมีอีก มหาเคยได้ยินไหม ไอ้ที่มีพระ ไปล้างหน้าที่ใกล้ๆต้นอ้อย <laughs> ไม่เคยใช่ไหม ไปล้างหน้าอยู่เป็นประจำตอนเช้าใกล้ๆกออ้อย ทุกวัน เห็นก็อยากกินอ้อย <laughs> อยากไปก็บังเอิญตายนะก็เป็นหนอนต้นอ้อยนั่นแหละ นี่นะติดใจหน่อยเดียวไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นกับผมว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับเรื่องใหญ่เลย เพราะฉะนั้นกับผมกราบเรียนว่าต้องมีสติสัมปชัญญะ ประจำอยู่เรื่อยๆนะเผลอไม่ได้พระเดชพระคุณมาปฏิบัติให้มันถูกต้องให้มันตรงทางเนี่ยมันได้รู้ได้เห็น นะครับเอา เช่นตัวอย่างนี่กระผมอ่านให้ฟังเมื่อเช้า นี่อ่านให้ฟัง อริยสัจ นิพพานสูตร อ่านให้ฟังนิพพานสูตร นะครับ พระไตรปิฎกเล่มที่25กุตกะนิกายอุทาน ข้อ158หน้า206ถึง207อันนี้ก็ฉบับบาลีสยามรัฐนะ ก็อ่านให้ฟังแล้ว นะครับ แปลเลยตอนนี้เอาขึ้นต้นให้หน่อยอัตถิภิกขเวตถายตนัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอายตนะคือพระนิพพานนั้นมีอยู่ ดินน้ำไฟลมอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะโลกนี้โลกหน้าพระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งสอง ย่อมไม่มีในอายตนะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่กล่าวซึ่งอายตนะนั้นว่าเป็นการมาเป็นการไปเป็นการตั้งอยู่เป็นการจุติ เป็นการอุบัติ อุบัติก็คือเกิดนะครับไม่มีการเกิด อายตนะนั้นหาที่ตั้งมิได้คือไม่เป็นที่ตั้งแห่งกิเลสตัณหาอุปาทาน มิได้เป็นไปหาอารมณ์มิได้นั่นแลนี้แลที่เป็นที่สุดแห่งทุกข์ เอาละกระผมกราบเรียนเรื่องอายตนะคือพระนิพพานว่าเป็นที่สถิตอยู่ของพระนิพพานธาตุ ที่กระผมกราบเรียนว่าใครๆเขา ที่ไม่ได้ปฏิบัตินี่นะโอ้ยเขาปฏิเสธเลย ไม่มีหรอกพระนิพพานที่เป็นแดนเป็นที่สถิตอยู่เนี่ยไม่มี แต่จริงๆนะคำแปลน่ะมันมี อายตนะนอกจากแปลอายตนะทั่วๆไปแล้วยังมีคำแปลอยู่อีกข้อหนึ่งวาสัฏฐานะ เป็นที่สถิตอยู่ แต่เขาไม่เอามาใช้ เพราะเขาถือว่า ตายไปแล้วเบญจขันธ์ตายไปแล้วเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วมันจะมีอะไรเหลืออยู่ล่ะ เขาลืมไปว่าพระนิพพานธาตุ ธรรมที่ทรงไว้ซึ่งสภาวะพระนิพพานนั่นไว้ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวะ อรรถกถาจารย์แสดงว่าตะเทวะ นิสสัตตะนิชีวัตเถนะสภาวะธารณเถนะธาตุตินิพพานธาตุ ตะเทวะเนี่ยก็คือว่า นิพพานนั้น แล นิสสัตตะนิชีวัตเถนะโดยความหมายว่าเนี่ยพระนิพพานธาตุชื่อว่าเป็นธาตุโดยความหมายว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวะ สภาวะธารณเถนะ เป็นเอวะมีอยู่คำหนึ่งแต่เป็น ธรรมที่ทรง ตะเทวะนั่นแหละสภาวะพระนิพพานนั่นไว้ นี่ทรงยังไงทรงอยู่ตลอดเป็นอมตะธรรมนะ แล้วเมื่อเบญจขันธ์แตกทำลายจะให้เขาไปอยู่ไหนล่ะ ภพสามนี่เขาอยู่ไม่ได้ เพราะภพสามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อ้าว อยู่ที่ไหนล่ะอยู่เป็นสถานที่จริงหรือเปล่ากระผมจะอ่านให้ฟัง แหม เป็นพระพุทธเป็นพระบาลีนะ เป็นพระพุทธดำรัสด้วยเอา ที่กระผมกล่าวว่าเป็น พระอรรถกถาจารย์น่ะ มันข้ออื่นๆแต่ข้อนี้เป็นพระพุทธดำรัสนี่นะ พระไตรปิฎกเล่มที่25ขุททกนิกายธรรมบทคาถา ธรรมบทก็อรรถกถาดิ ใช่เปล่า ธรรมบทคาถาข้อ27หน้า45แสดงไว้ดังนี้ออกเป็นพระบาลีแสดงไว้ดังนี้ เขาว่างี้นะฟังดูให้ดีในท่านว่าดู อหิงสกา เย มุนโยนิจจังกาเยนะสังวุตาเตยันติ อัจจุตังทานัง นี่แหละเป็นสถานที่ละทานัง ยัตถกันตวานะโซจเร นี่เขาแปลพระมุนีเหล่าใด ผู้ไม่เบียดเบียน สำรวมแล้วด้วยกายเป็นนิจ พระมุนีเหล่านั้น ย่อมไปสู่สถานที่ อันไม่จุติ ซึ่งเป็นที่ไปแล้วไม่เดือดร้อนเศร้าโศก เขาว่าเป็นที่เลยฐานังเลย นี่ ที่ว่านี่คือพระนิพพาน ยังมีอีกเยอะเลย ท่านอ่านดูในเล่มเขียวเดี๋ยวก็เจอ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยได้แล้ว นะครับก็ผม เอาเอกสาร มาถวายไว้แล้ว ครับอันนี้ก็ กราบเรียนยืนยันว่าอายตนะ คือพระนิพพานนั้น ความหมายหนึ่งคือเป็นที่สถิตอยู่ของพระนิพพานธาตุ นี่ใน ธรรมบท อรรถกถาขุททกนิกาย อรรถกถาขุททกนิกายอุทาน ว่าเป็นฐานังเนี่ย เป็นที่ที่มุนี ไม่เบียดเบียนแล้วไปแล้วไม่เศร้าโศก นั่นแหละ อย่างนี้เป็นที่เข้าใจนะครับ ทีนี้อีกนิดนึงซึ่งกระผมจะกล่าว ได้รับปากพระเดชพระคุณไว้แล้วว่า จะอ่าน อุปกิเลสสูตร ว่าด้วย ความไม่ประมาท และให้ละกิเลสนั้นเสีย อุปกิเลสสูตรแต่ข้อนี้เนี่ยกระผม ไปเพ่งเล็งประเด็น ที่ว่า แม้พระมหาโพธิสัตว์เจ้า ก็เจริญนะครับ สมถภาวนานี่ อาศัยการกำหนดรูปเห็นรูปและกำหนดแสงสว่าง คืออาโลกกสิณแต่ในนั้นท่านกล่าวว่าอาโลกสัญญา นี่แหละครับกับผมประทับใจตรงนี้ แต่ว่าเรื่องอุปกิเลสอื่นๆเดี๋ยวมาขยายมาเล่าให้ฟังไม่กี่ มีอยู่ในเล่ม เล็ก18กายก็มีท่านย่อเอาไว้หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านย่อเอาไว้แต่รายละเอียดอยู่ในพระไตรปิฎกผมวันนี้ถือมา ครับถือมานี่ให้ดู นะครับ นี่ก็ เป็นเรื่องที่เป็นความจริง เพื่อให้แสดงให้เห็นว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านไม่ได้ปฏิบัตินอกลู่นอกทางที่ไหนหรอกท่านปฏิบัติตรงที่สุดซะด้วยซ้ำไป นะครับ ตรง ตามที่ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าบำเพ็ญสมณธรรม ในยามต้นแห่งราตรีในยามกลางแห่งราตรีในยามปลายแห่งราตรีก่อนหน้านั้น ทรงบำเพ็ญเพียรหนักไปทางด้านสมถะ เจริญฌานสมบัติได้อรูปฌาน8อีกคล่องแคล่ว ดีมาก นะครับเราด้วยบารมีของพระองค์ นี่แหละครับ และพระองค์บำเพ็ญสมณธรรมเนี่ย ประทับนั่งจนเท้ามันติดกัน เท้าเนี่ยมันแทบจะดึงไม่ออก มันติดกัน แหมทนเหลือเกินนะ แล้วแถมยัง บำเพ็ญแบบ สุดโต่งตาม โยคีชีไพรในยุคนั้นเขานิยมกันโอ้โหอดข้าวอดน้ำซะไม่มี จนแทบจะ ถ้าเรามันตายไปแล้วป่านนี้คงอยู่ไม่ไหวอะแบบนี้ ลำไส้นะครับ ไม่ได้รับอาหาร มันแบนแต่นานๆเขามันติดกันนะครับ นั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดโรคกระเพาะ และลำไส้ที่มัน รั่วมันอะไรต่ออะไรลงพระโลหิต ตลอดชีวิตพระองค์นะ ไม่ใช่ว่าเป็นนิดเดียวนะครับเป็นตลอดเลยทรงข่มไว้ด้วย ธรรมะของท่าน ของพระองค์ท่าน ได้ยินว่า มีรายละเอียดในพระไตรปิฎก หรือในคัมภีร์เก่าๆแสดงไว้ว่า ตอนที่ปัญจวัคคีย์จะหนี จะไปจะทิ้งพระองค์พระองค์อ้อนวอนนะ บอกอย่าไปเลย เราช่วยตัวเองไม่ได้ แม้แต่จะไปเอาน้ำฉันก็ยังลำบาก นี่นะครับเพราะฉะนั้นทรงเจริญภาวนาสมาธิอย่างหนักเลยแต่ว่ายุคก่อนนั่นสุดโต่งไปหน่อย นะครับ อัตตกิลมัฏฐานุโยค แล้วก็ นั่นแหละ ให้ลำบากพระองค์จึงปฏิบัติตามทางสายกลางในภายหลัง ครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีนะครับโอ้โหยุคนี้ รุ่นนี้ โอ้โห น่าชื่นใจ กำลังต่อ18กาย ถึงบ้างไม่ถึงบ้าง กำลังถึงอยู่แล้วก็เยอะ27รูป นี่นะ พวกเราอนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกันด้วยนะครับสาธุ ครับนี่แหละครับ ได้รู้เองเห็นเองละทำตั้งใจทำให้ดีครับเหลือเวลาอยู่อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง ไม่ถึง นั่นแหละ